สวัสดีค่ะ ดิฉันจันนภาสูญจันทร์ และนี่คือคิดดีที่นี่ดาราพอดแคสต์ เรื่องราวดีๆของการคิดที่จะมาบอกเล่าให้คุณว้าวไปด้วยกัน สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังคะ มาพบกับเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับพอดแคสต์ดีๆที่มีเรื่องมาให้เรื่องราวประสบการณ์ทางด้านของการคิดมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ เราก็เอ่อได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญ เรียกได้ว่าพอพูดถึงเรื่องของ อาหารสุขภาพนะคะ ไม่มีใครไม่นึกถึงร้านนี้นะคะ อยากจะแบบมีคลิปเสียงปรบมือรัวๆนะคะ ต้อนรับคุณอูนะคะแอ
ครับ สวัสดีครับ
เจ้าของกิจการโอ้กะจู๋ ซึ่งเป็นร้านสลัดชื่อดังของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เดี๋ยวขอน้องอูแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อชลากรเอกชัยพัฒนกุลนะครับ ชื่ออู่ครับ เอ่อเป็นผู้ชายรุ่นที่สี่ครับของ
แน่ผู้ชายรุ่นสี่นะคะ
โรงเรียน ใช่ครับ
เป็นผลิตภัณฑ์นะคะ ผลิตผลแล้วก็เขาเรียกอะไร เอ่อ เราภูมิใจนำเสนอนี่คือศิษย์เก่าโรงเรียนดาราวิทยาลัยของเราอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่มีรูปแบบทางการคิดที่นำสู่การประสบความสำเร็จทางด้านอาชีพนะคะ อ่ะ ก่อนอื่นเลยอยากให้น้องอู๋เล่าหน่อยว่าแรงบันดาลใจในการดำเนินกิจการภายใต้คอนเซปต์ ปลูกผักเพราะรักแม่ อ่า มีแรงบันดาลใจอะไรครับ
ครับ ก็จริงๆปลูกผักเพราะรักแม่เนี่ยเป็นสโลแกนของเราครับ มันเริ่มมาจากที่ว่าตอนแรกเนี่ยผมกับโจ้ก็ พอเรียนจบ อ่าจากมหาลัยปุ๊บก็ไปปรึกษากับคุณพ่อผมท่านก็ก็ปรึกษาว่าเอ๊ะเราจะปลูกเราอยากจะทดลองปลูกผักเนื่องจากว่า ตอนความฝันของเราเนี่ยเริ่มจากตอนที่เราเรียนอยู่ที่นี่แล้วตอนม
ค่ะ
ห้านะจะมีวิชาแนะแนวใช่ไหมครับ
ค่ะ
ซึ่งโรงเรียนเนี่ยก็จะพาไปที่มชเพื่อไปดูว่าเอ๊ะถ้าเราเข้าวิศวะเข้าบริหารเข้าเกษตรเนี่ยเราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้าง
อืม
ซึ่งเราก็มีโอกาสไปดูที่คณะเกษตรศาสตร์
ค่ะ
แล้วเราก็คุยกันว่าแบบเออมัน ตอนนั้นจำได้ว่าไปดูที่โรงเพาะเนื้อเยื่อแล้วเราก็คุยกันว่าเอ้ยมันเป็นอะไรที่แบบมันใช้วิทยาศาสตร์เข้ามามันน่าสนใจ
ค่ะ
แล้วพื้นฐานเดิมของครอบครัวเราทั้งผมกับโจ้เนี่ยก็เป็นเกษตรอยู่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งโจ้ก็จะมีสวนหอมหอมอยู่ที่ทางอ่าบ้านโฮ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วอย่างของผมเนี่ยก็จะเป็น อ่าอากงอาม่าก็จะดองผักดองอะไรขายที่ตลาดอยู่แล้วนะครับเราก็เลยคุยว่าเอ้ยอนาคตเนี่ยถ้าสมมุติเรามีโอกาสได้ทำอะไรที่มันเกี่ยวกับเกษตรแล้วใช้เหมือนเทคโนโลยีหรือใช้วิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยครับก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบ
อืม
น่าสนใจอันนั้นคือณตอนนั้นเป็นความฝัน
อืม
เสร็จปุ๊บพอเราโจ้ก็ไปเรียนต่อที่คณะเกษตรผมก็ไปเรียนบริหารการตลาดเสร็จพอพอจบจากมหาลัยเราก็เออมันถึงเวลาแล้วนะที่เราคุยกันไว้เนี่ยมันจะพอทำได้ไหมเป็นไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยไปปรึกษาคุณพ่อคุณพ่อบอกว่าโอเคมีที่อยู่แปลงหนึ่ง ลองไปทำตรงนี้ดู เราก็ไปเริ่ม เริ่มทดลอง อ่า สร้างโรงเรือน หกคูณสามสิบ เมตร
อือฮึ
หกเมตรคูณสามสิบ เมตร อันนั้นเป็นโรงเรือนหลังแรกของเรา
ค่ะ
แล้วเราก็ทดลองปลูกมาเรื่อยๆ ปลูกทั้งผัก อ่า ผักทั่วไป ผักกินผลผักกินใบ
ค่ะ
สลัดต่างๆ ตอนนั้นเราทดลองปลูกหมดเลย ด้วยความที่แบบเราไม่รู้แล้วเราอยากจะศึกษาว่าแบบ เออ มันต้องอะไรยังไงบ้างเงี้ยครับ เราก็เลยปลูกเป็นวิถีออร์แกนิก
ค่ะ
ทีเนี้ยมันก็เป็นสโลแกนปลูกผักเพราะรักแม่เนี่ยมาจากการที่ว่าแม่เนี่ยเปรียบเสมือนศูนย์กลางของครอบครัวเรา
อืม
เราก็อยากจะให้คุณแม่เนี่ยมีสุขภาพที่ดี แล้วก็อยู่กับพวกเราไปนานๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงไม่กล้าที่แบบไปตลาดแล้วเราก็ไปซื้อผักคะน้าที่เราก็รู้อยู่ว่าแบบเอ้ยมันมียาเอามาทำให้คุณแม่ทาน เราก็ไม่กล้าที่จะไปซื้อข้าวที่แบบเอ้ยเขาเคลือบไซยาไนด์มาเอามาหุงให้คุณแม่ทานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็เลยเป็นสโลแกนว่าเอ้ยสิ่งที่เราจะต้องปลูกสิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ย เราอยากจะให้แม่แล้วก็คนในครอบครัวเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดี
อืม จากผักที่เราเป็นคนปลูก
จากผักที่เราปลูกเองโดยวิถีออร์แกนิกนะครับ
อืม น้องโจ้กับน้องอู๋นี่สนิทกันมาตั้งแต่
อ่าผมกับโจ้อยู่ห้องเดียวกันตั้งแต่มสามครับ
อ๋อ ร่วมเรียนด้วยกันมาแล้วก็จนกระทั่งไปเรียนมหาวิทยาลัย
ใช่ครับ อ่ามหาวิทยาลัยนี้จะเรียนคนละที่ครับแต่ว่าก็ยังยังติดต่อกันตลอดใช่ครับ
ค่ะ ติดต่อกันอยู่ แล้วก็เป็น เป็นความบังเอิญเหมาะสมที่ลงตัวมาก ซึ่งคนหนึ่งเรียนเกษตรอีกคนหนึ่งเรียน
ใช่ครับ การบริหาร
บริหาร พอมาร่วม เขาเรียกว่าอะไร แชร์ความคิดมันก็เป็นลงตัวพอดี
ครับ
แต่ทีนี้น้องอู๋เองเรียนบริหารเนาะ
ครับ
นอกจากเรื่องของ เขาเรียกอะไรล่ะ พื้นฐานทางครอบครัวที่เกี่ยวเนื่องทางการเกษตรอยู่แล้วเนี่ย เอ่อ อะไรทำให้เรา เรา inner กับการ การปลูกผักหรือชอบอะไรในมุมนั้นนะคะ
เออจริงๆต้องบอกก่อนว่าเราเราณตอนแรกที่เราลองอ่ะเราเราไม่ได้คาดหวังว่าเราจะมาถึงทุกวันนี้ อันนี้ต้องเรียนตามตรงครับแต่ว่าสิ่งที่สิ่งที่เราอยากจะทดลองทำเพราะว่าเนื่องจากที่ว่าเราเรามีเขาเรียกว่าเหมือนมีปมเล็กๆว่าตั้งแต่เด็กอ่ะเวลาเราได้ยินข่าวว่าแบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เกษตรกรต้องได้รับการประกันพืชผลได้รับอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื
ซึ่ง
อ ๆ ๆ ๆ
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันจริงๆแล้วมันน่าจะแบบมีอะไรที่มันเขาเรียกว่ามันบูรณาการได้แล้วมันไม่ต้องไปติดอยู่กับกับดักตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
อย่างที่ทุกวันนี้เราทราบอยู่ไม่ว่าจะเป็นชาวนาหรือเกษตรกรต่างๆก็จะเจอปัญหาตรงนี้
ค่ะ อือฮึ ซึ่งที่ ที่กำลังสะท้อนมาเนี่ย พี่กำลังมองเห็นแนวคิดเรื่องของการบริหารจัดการส่วนหนึ่งที่ที่เราได้จากการ
ใช่ครับ
เอ่อ สั่งสมเรื่องของทักษะในเรื่องของที่เราเรียนทางด้านบริหารมาเนาะ
ใช่ครับ
เพราะมันเป็นมุมมองของการมองนำปัญหามาแก้สู่การพลิกวิกฤตของด้านเกษตรกรแหละเหมือนกับเป็นปมปัญหาในใจ
ใช่ ใช่ครับ
เฮ้ย ปลูกกันยังไงจะต้องมาร้องเรียนนั่นนู่นนี่กันอยู่
ใช่ใช่
เออลองลงไปแก้ปัญหาดูซินะคะ
ใช่ครับ
เอาละค่ะ ทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลแหละก็เกิดมาเป็นธุรกิจของเรา ซึ่งเจริญเติบโตใน ในช่วงนี้ แล้วก็ยัง เอ่อ เขาเรียกว่ามีความเสถียรเนาะ มีความมั่นคงในระดับหนึ่งเลยทีเดียว พี่มองไปถึงเรื่องของเมนูอาหารต่างๆ รายการอาหารหรือรายละเอียดของร้านทุกสิ่งอย่างเนี่ยค่ะ มีแนวคิดหรือว่าหลักการในการเลือก แล้วก็การค้นหาเมนูเหล่านั้นยังไงคะ
ครับก็ อย่างที่บอกว่าตอนนี้ผักผักสลัดที่เราที่เราเสิร์ฟบนจานนะนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมีกว่ามี ยี่สิบ กว่าชนิดเนี่ยที่เป็นผักผักใบอะนะครับ
ค่ะ
ผักสลัดต่างๆเนี่ยอันเนี้ยเราปลูกเอง
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เป็นออร์แกนิก ส่วนอื่นๆที่เราจะหาได้ก็ตามอ่าจาก contract farming หรือว่าตามฤดูกาลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟักทอง แตงกวาญี่ปุ่นมะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อันเนี้ยเราก็จะมีเป็น contract farming ที่อยู่บนพื้นที่สูงที่เป็นเกษตรกรที่เนี่ยครับที่เมื่อกี้บอกว่าเราต้องการเราต้องการที่จะช่วยเหลือเกษตรกรเหล่านี้ให้ให้ให้พ้นจากปัญหาพวกนี้
อืม เราก็ก้าวเข้าไปให้ความช่วยเหลือกลุ่มชนเหล่านั้นด้วยอืม
ใช่ครับ ใช่ครับโดยการที่เราบอกว่าโอเค จากเดิมเนี่ยคุณปลูกเคมีมาเราเราเราไม่ว่ากัน แต่นับจากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยโอเค คุณจะต้องปลูกโดยไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะ
อืม
โอเค เราก็ให้เขาพักดินปรับปรุงอะไรเรื่อยๆมา แล้วก็ปลูกพวกผลผลิตพวกนี้ที่เราไม่สามารถปลูกข้างล่างได้ ไม่ว่าสภาพอุณหภูมิข้างบนกับข้างล่างมันต่างกันอะไรเงี้ยเราก็ปลูกไม่ได้นะครับ
ค่ะ อืม
เราก็ให้ contract farming ปลูกให้เรานะครับ
ค่ะ บนการควบคุมดูแลคุณภาพด้วยตัวเราเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เอาตรงๆนะ เป็นความคิดพื้นฐานจากใจหล่อๆเนาะ มุ่ง มุ่งที่จะแก้ปัญหาของเกษตรกรด้วย แล้วก็การนำความรู้ส่วนนี้ไปให้เขาเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งที่ไม่ใช่มุมมองของการแค่ได้ผักที่มันปลอดสารนะ
ใช่ครับ
แต่เรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันก็เกิดขึ้นด้วย
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดเกษตรกรไม่ได้ใช้เรื่องของปุ๋ยเคมีแล้วก็มีการดูแลพืชผลที่เป็นไปตามธรรมชาติ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันก็จะยั่งยืน
ใช่ครับ มันจะยั่งยืน
ทั้งเรื่องของดิน เรื่องของน้ำอะไรต่างๆก็ดี
ใช่ครับ
มันก็จะส่งผล เขาเรียกว่าภาพรวมของสิ่งแวดล้อมเนาะ
ใช่ครับ
เป็นวิธีการคิดหลักการที่เยี่ยมมากๆเลย
ใช่ครับ ครับ
เอ่อ ผักเหล่านั้นก็คือนำมาเป็น
นำมาเสิร์ฟในจานทีนี้ก็จะมาถึงที่ว่าอาหารเราเนี่ยว่า
เอ่อ ในเสิร์ฟในจาน อืม
อ่า portion เราทำไมถึงให้สลัดเยอะกว่าเนื้อสัตว์
ค่ะ
อันนี้ก็ด้วยจาก อ่า สมัยก่อนเนี่ยเวลาเราไปทานร้านสลัดอื่นๆชื่อดังต่างๆนะครับเขาก็จะแบบเป็นเนื้อสัตว์เยอะๆ
ค่ะ
แล้วก็มีผักนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
แต่ด้วยความที่ว่าเฮ้ยเราปลูกผักเองอะอะไรเงี้ยครับ ก็เลยคุยกันว่าเอ้ยเราน่าจะเอาผักสลัดที่เป็นออร์แกนิกของเราเนี่ยที่เป็นสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอเนี่ยให้มันมี
ค่ะ
portion เยอะนิดนึง แล้วก็เนื้อสัตว์ก็เป็นเครื่องเคียงแทนอะไรเงี้ยครับ
อืม ๆ ก็
ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมแบบ portion เรามันถึงใหญ่อะไรเงี้ยครับ
กลุ่มของลูกค้าก็จะเป็นกลุ่มสายที่รักสุขภาพแหละแล้วก็
ใช่ครับ
เอ่อ ชอบรับประทานผักประกอบกับ เอ่อ เขาเรียกว่าเห็นคุณค่าของการรับประทานผักเข้าไปในร่างกายเนาะ
ใช่ครับ
เอาละค่ะ ทีนี้ในระหว่างของการดำเนินการไปเนี่ย มันก็จะมีการวางแผนหรือว่ามีอุปสรรคต่างๆมากมาย มีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง เอ่อ เกี่ยวกับกิจกรรมส่งเสริมการขายหรือมีช่องทางในการที่เราจะพัฒนาตัวเองยังไง เอ่อ เกี่ยวกับทางด้านนี้มั่ง แน่นอนว่าเราเรียนเรื่องของการบริหารมา แต่ว่าเรื่องของหลักการตลาดก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องหาองค์ความรู้อยู่เสมอๆ
ครับ
มีช่องทางในการพัฒนาตัวเองยังไงคะ
ครับ ก็จริงๆ ถ้า ถ้ามองย้อนไปจากเมื่อก่อนนะครับ ด้วยความที่แบบเราเริ่มจากที่เราแบบทุนน้อย
ค่ะ
เราก็จะเรื่องโฆษณาอะไรต่างๆเนี่ย เราก็จะเน้นที่แบบมันฟรีเป็นหลัก
อืมค่ะ
อย่างเช่น Social Media หรืออะไรพวกนี้ครับที่อันนี้คือสิ่งที่เรา
ค่ะ
เราเกิดมาได้จากตรงนี้ เพราะว่า
ค่ะ
ต้องย้อนกลับไปสมัยนั้นเนี่ย อ่า ตอนที่เราเปิดร้านปีแรกคือปี ห้าเจ็ด ตอนนั้น Instagram กำลังเริ่มมา
ค่ะ
แล้วก็ด้วยความที่เราเปิดร้านไม่ได้ใหญ่มาก แล้วลูกค้ามาแล้วถ่ายรูปหรือแชร์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับเฟซบุ๊กหรือ
ค่ะ
Instagram ไปเนี่ย ก็ช่วงเราเปิดพฤษภาปี ห้าเจ็ด ใช่ไหมครับ แล้วช่วงปลายปี ห้าเจ็ด เนี่ยเป็นช่วงฤดูกาลท่องเที่ยว ก็ทำให้มีนักท่องเที่ยวมาจากต่างจังหวัด
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะ follow จากเพื่อนเขามาตามมา เขาจะบอกว่า เฮ้ย เขาเห็นเพื่อนเขาโพสต์เขาอยากมาลองมาอะไรอย่างเงี้ยครับ พอหลังจากนั้นเนี่ย พอในปี ห้าแปด เนี่ยลูกค้าก็เริ่มขึ้นเยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้น
อืม เรียกได้ว่าใช้
ซึ่ง
เขาเรียกว่าเครือข่ายทางด้านอินเทอร์เน็ต
ใช่ครับ
แล้วก็เขาเรียกว่ากลุ่มลูกค้าที่
ใช่ครับ
follow ติดตามกันมาบนไอจี
ใช่ครับ
เอ่อ
ใช่ครับ
พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสบนความที่เราต้นทุนน้อยแหละ ต้องการการโฆษณาก็ไม่มี ก็ใช้วิธีการแบบนี้ค่ะ
ใช่ครับ จะเป็นการบอกต่อเป็นหลัก
อืม
แต่พอมาถึง ณ ปัจจุบันเนี้ย แค่การบอกต่อตอนเนี้ยมันไม่พอแล้วอ่า
ไม่ได้แล้วค่ะ
เราก็ต้องมาดูว่า เออ อย่างสมัยเนี้ย ณ ณ ปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะฮิต Influencer ต่าง ๆ อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเค เพราะฉะนั้นเวลาการที่เราจะออกเมนูใหม่ ๆ หรือออกโพรโมชันใหม่ ๆ นะครับ เราก็จะอ้างอิงจาก จากพวกนี้ด้วยเป็นหลัก
ค่ะ
Influencer ต่าง ๆ หรือไม่จะเป็น อ่า พวกรีวิว อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เราก็จะอ้างอิงจากตรงนี้ แต่ว่าก็จะมีการคัดสรรอีกทีหนึ่งว่า กลุ่มลูกค้าที่เราอยากจะให้ เราต้องการสื่อไปเนี่ยอยู่ในกลุ่มไหน อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมมีการวิเคราะห์กลุ่มลูกค้าอีกทีว่าจะใช้
ใช่ครับ
เอ่อ สื่อโฆษณาตัวไหนในการที่จะเผยแพร่ให้เหมาะสมกับกลุ่มลูกค้าเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อา ตอนนี้เนี่ยมีกี่สาขาแล้วคะ?
อ๋อ ตอนนี้เดี๋ยว นะ <chuckles> มี สิบ สิบสอง ครับ
ดูแลเองทั้งหมด
อ่าก็มีทีมงานครับ
แฟรนไชส์ไหม มีแฟรนไชส์ขายไหม
อ่าไม่มีครับเราเปิดเองหมดเลยครับ
พี่จะถามซื้อแล้วอ้าวไม่เหรอโถเอ๊ย งั้นพี่เป็นคนปลูกผักขายแล้วกันเนาะพี่ยอมไปอยู่บนดอยเพื่อส่งผักมาขายเนาะ
<chuckles> ได้ครับ <chuckles> ครับผม
อา ทีนี้แต่ละสาขาเนี่ยค่ะ มี เอ่อ จุดเด่นหรือลักษณะเด่นแตกก่าง ต่างกันยังไง หรือว่าทุกสาขามีเหมือนกันหมดเลย?
เอ่อ ต้องบอกว่าแต่ละสาขาอะครับ มันจะต่างอยู่ไม่
ค่ะ
ไม่กี่อย่างครับ ก็คือคุณภาพอาหารเนี่ยเหมือนเดิมแน่นอน
ค่ะ
ส่วนที่จะต่างก็คือดิไซน์ของร้าน
อืม
อารมณ์ของร้าน ฟีลลิงของการไปนั่งทาน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่จะแตกต่าง ก็คือในแต่ละสาขาจะมีเมนูที่เป็น
ค่ะ
Signature ของสาขา
อืม
อย่างเช่น สมมุติว่าคุณเคยมากินที่เชียงใหม่แล้ว แต่คุณอยากจะทานเมนูเนี้ยที่กรุงเทพ บางเมนูอาจจะไม่มี
ก็ไม่มี อืม
เช่นเดียวกันครับ ที่เชียงใหม่กินแล้ว แต่ไปกินกรุงเทพก็อาจจะมีเมนูที่ไม่มีที่เชียงใหม่
ทำไมต้องเป็นอย่างงั้นอา
ก
เราต้อ็งรู้ถึงแก่นของความคิดทำไม
<chuckles> ก็เพราะว่าเรา เรามีความรู้สึกว่า ด้วยความที่เราเป็นเด็กบ้านนอกอยู่ เปิดที่เชียงใหม่ตอนแรกแล้วเราไปเปิดในกรุงเทพ
ค่ะ
เราก็กลัวว่าลูกค้าที่อยู่ในกรุงเทพจะไม่มาทานที่กรุงเทพ
อือ ๆ ๆค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะมีเมนูที่แบบที่เชียงใหม่ไม่มี เขาก็จะมาทาน
ค่ะ
โอเค พอเราเปิดสาขาใหม่ในกรุงเทพเพิ่ม เราก็กลัวลูกค้าก็จะไม่ตามไป เราก็โอเค งั้นสาขาแต่ละสาขาที่เปิดใหม่ก็จะมีเมนู Signature ของสาขานั้น ๆเลย
เป็นการสร้างแรงดึงดูดอยากทานเมนูนี้ต้องไปที่นี่เท่านั้นนะคะ
ใช่ครับ ต้องไปที่สาขานั้นที่เดียว อะไรอย่างงี้ใช่ครับ
อันนี้เป็นหลักการคิดเนาะ เอาล่ะ ทีนี้ เอ่อ ไอ้จุดเลือกว่าสาขานี้ต้องเป็นแบบเนี้ย อันเนี้ยเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร แต่ในแต่ละสาขาที่จะเลือกให้มีเมนูไหนเป็นเมนูเด่นเนี่ย เรามีวิธีคิดยังไง
อันนี้ อันนี้ก็ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะเรามีทีมงานที่คอยดูแลเรื่องพวกนี้อยู่นะครับ
ค่ะ
เราก็จะคุยกันว่า เอ้ย เทรนด์ณตอนนี้อะไรมา อะไรกำลังดัง หรืออะไรเงี้ยครับ
ค่ะค่ะ
เราอยากหยิบตัวไหนมาเล่นอะไรเงี้ยครับ
อืม ก็คือมีการทำตลาดก่อนแหละมีการสำรวจก่อนว่า
ใช่ครับ
เฮ้ย เอ่อ บริเวณ แอเรีย นี้เนี่ยควรจะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนเป็นตัวดึงดูดกลุ่ม
ใช่ครับ ใช่ครับ
กลุ่มชนที่อยู่อาศัยเป็นแบบไหนล่ะ ก็ เอ่อ อิง เอ่อ บริบทของชุมชนเป็นฐานนะคะ
ใช่ครับ
ประมาณนั้นเนาะ อ่า ทีนี้ ณ เวลานี้กิจการดำเนินไปกับชีวิตความเป็นอยู่ของเราเนี่ยค่ะ เรามีความสุขกับจุดนี้มากแค่ไหนคะ
ก็จริงๆก็ต้องบอกว่าเกิน เกินที่คาด คาดไว้แบบมาก เพราะว่าจริงๆตอนนั้นที่เราเริ่มทำเราก็คุยคุณพ่อ คุณพ่อก็บอกว่ามันก็เหมือนกับ อ่า เขาส่งเราเรียนปโทปเอก
ค่ะ
แต่ว่าเป็นการเรียนผ่านการลงมือทำจริงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมเยี่ยมเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าณตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแต่ว่าก็ยังมีเป้าหมายที่เราตั้งไว้แล้วก็ต้องไปให้ถึงอยู่
อืม ค่ะ อืม ยังมีเป้าหมายที่กว้างขึ้นกว่านี้อยู่ทีนี้พี่ถามว่าบนภาพความสำเร็จที่เรารู้สึกว่าเราสำเร็จแล้วแหละ
ใช่ครับ
แล้วมีความสุขแล้วเนี่ย มันกลับไปตอบโจทย์เรื่องของปัญหาเดิมที่เรา เอ่อ คิดตั้งแต่ตอนแรกไหม เรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องของเกษตรกร การ เอ่อ ปลูกผัก มีการบูรณาการส่วนอื่นเข้ามา มีศาสตร์เรื่องอื่นในการเกี่ยวเนื่อง มันแก้ปัญหาในส่วนนั้น แล้วก็ได้กลับไปช่วยเหลือส่วนนั้นแบบเต็มที่ แก้ปัญหาได้ถูกจุดไหม ในจุดที่เราผ่านมา
ก็จริงๆก็ต้องบอกว่าเราลงมือทำเนี่ยแล้วเราก็ได้เจอปัญหาเนี่ย เพราะว่าปัญหาเนี่ยมันมีอยู่ทุกวันเลย
ค่ะ
แล้วบางเรื่องก็เป็นปัญหาเดิม
ค่ะ
บางเรื่องก็เป็นปัญหาใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราตื่นมาปุ๊บเราก็ต้องพบเจอกับปัญหา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันผมก็จะบอกกับน้องๆเสมอว่าชีวิตเรามันก็คือการแก้ไขปัญหา
อือฮึ
เพราะแล้วก็ปัญหาที่เราเจอบางเรื่องเนี่ยมันอย่างอย่างเรื่องที่ที่บอกอ่าไปว่าเรื่องเกษตรกรเนี่ยครับ
ค่ะ
ณ ตอนนี้เราก็มีการทำโครงการ ซี เอส อี
ค่ะ
ที่เป็นโครงการเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ต้องการจะหันจากเกษตรเคมีมาเป็นเกษตรอินทรีย์
ค่ะ
โดยโครงการนี้เราได้จัดทำมาอ่าสัก สองถึงสาม ปีแล้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็คือเป็นการช่วยเหลือเขาให้ความรู้เขาแล้วก็เริ่มจากหนึ่งหมู่บ้านเอ่อ
ค่ะ
หนึ่งครอบครัวเป็นสามครอบครัว ห้าครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับอย่าง
อืมมีการขยายผลเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ใช่ครับที่อ่าแม่แจ่ม
ค่ะ
ที่อย่างเราก็จะทราบกันดีว่าอ่าที่แม่ที่อ่าแม่แจ่มเนี่ยจะเป็นแหล่งปลูกผักกะหล่ำปีที่
ค่ะ
ทุกตารางนิ้วเนี่ยจะมีสารเคมีที่เยอะมากตอนนี้ก็มีชาวบ้านเข้ามาร่วมกับเรา
อือฮึ อือฮึ
รวมถึงเราก็มีการร่วมมือกับกลุ่มที่เป็นสหกรณ์
ค่ะ
ซึ่งเขาก็จะมี อ่า ลูกฟาร์มอยู่ในนั้นที่ปลูกผักส่งเราเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
เพราะเราก็เลยเชื่อว่าเออในอนาคตเนี่ยตอนนี้เรากำลังพัฒนาแอปพลิเคชันที่เป็นของโอกาจูเอง
อืม
แล้วในอนาคตเราก็จะเรามีกลุ่มลูกค้าฐานลูกค้าที่อยู่ในไลน์เราอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราก็ส่งไปว่าโอเคพรุ่งนี้จะมีผักคะน้าออร์แกนิกไปถึงกรุงเทพ
อือฮึ
ห้าโลนะ
ค่ะ
วันมะรืนจะมีอ่ามะเขือเทศออร์แกนิกไปถึงยี่สิบโลนะอะไรเงี้ยครับแล้วลูกค้าก็จะจองเข้ามา
ค่ะ อือฮึ
เราก็จะส่งตัวนี้ไปในสาขาที่ใกล้ที่ใกล้กับบ้านคุณลูกค้าที่สุด คุณลูกค้าก็แวะมา
ค่ะ
pick up แล้วในใน
อืม
packaging นั้นก็จะมี tag เลยว่าเกษตรกรคนนี้ชื่ออะไรนายนี้เมื่อก่อนเคยใช้สารเคมีอะไรยังไงปัจจุบันเปลี่ยนมาเป็นอินทรีย์แล้ว
ค่ะ อืม
มีความรู้สึกยังไง แล้วก็ลูกค้าก็จะได้รู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งเงินที่เขาได้จ่ายไปเนี่ยคือเขาได้ช่วยแบบเกษตรกรจริงๆนะไม่ใช่ผ่านแบบนายหน้าคนกลางหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม โอ้โฮรู้สึกว้าวมากกับไอเดีย
ครับ
คือไม่ได้เพียงแค่จุดเล็ก ๆ จากการแก้ คือเดิมเป็นภาพเล็กแหละ แต่ตอนนี้ก็เป็นภาพใหญ่ขึ้น แล้วก็สร้างความภาคภูมิใจให้กับแม้กระทั่งตัวลูกค้าเองที่รับผลิตภัณฑ์ของเราไป
ใช่
รวมไปถึงผู้ผลิตด้วยนะ ถ้าเป็นพี่เป็นเกษตรกร
ใช่ครับ
พี่ก็คงรู้สึกเท่มากเลยอะ ที่มีชื่อพี่อยู่บน
ใช่
เอ่อแพ็กเกจจิงของผักที่เราส่งไป
ใช่
ตรงคอนเซปต์ปลูกผักเพราะรักแม่ ถ้ารักกันต้องกินผักจากฉันแล้วกันนะ เพราะมันสะอาดจริงๆนะคะ
ใช่ครับ
เอาละค่ะ ทีนี้จากรูปแบบไอเดียความคิดที่เรา เอ่อ ฟังจากน้องอู๋มานะคะ จะเห็นได้ว่าการ เอ่อ สร้างสรรค์หรือการแก้ปัญหาต่างๆของทางร้านเนี่ย ผ่านกระบวนการที่เราเรียกว่า Design Thinking คือเริ่มตั้งแต่การเข้าถึงปัญหาที่ชัดเจนของตัวเองว่า เฮ้ย เราอยากแก้ปัญหาในมุมของ เอ่อ การใช้เกษตรอินทรีย์ที่ซึ่งมีน้อยในเกษตรกร แล้วก็ปัญหาพบของผักที่ค้างอยู่ในท้องตลาดไม่ได้รับการจัดการจัดสรร ก็มีการนำส่วนนั้นมา เอ่อ กำหนดการแก้ปัญหาว่า เฮ้ย ทำยังไงล่ะ ให้เกษตรกรสามารถขายผักได้บนความที่ เอ่อ ผู้บริโภคก็ได้รับผักที่มีประโยชน์ มีการระดมความคิดกันเกิดขึ้น แล้วก็สร้างต้นแบบของการแก้ปัญหาพัฒนาอยู่เรื่อยๆ จนกระทั่งเข้าสู่กระบวนการการทดสอบ แล้วก็มี เอ่อ แนวทางในการแก้ปัญหาที่ชัดเจน จนกระทั่งขยาย เอ่อ กิจการมาได้ถึงตอนนี้ รวมไปถึงไม่ใช่กิจการแค่รุ่งเรือง มันรวมไปถึงภาพของการช่วยเหลือเกษตรกรที่กว้างขึ้น จาก เอ่อ กลุ่มเล็กๆ กลายเป็นเพิ่มขึ้นจาก หนึ่ง ครอบครัวเป็น สอง ครอบครัว สาม ครอบครัว และขยายตอนนี้เรียกได้ว่ากำลังจะนำสู่ในทั่วทั้งประเทศแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นหลักการคิดที่น้องอู๋แล้วก็ทางทีมงานของโอกจูเนี่ยได้มีแนวทางในการ เอ่อ จัดสรรแล้วก็ดำเนินธุรกิจมานะคะ เอาละค่ะ ทิ้งท้ายอยากให้น้องอู๋เนี่ยให้หลักการแนวคิดหรือแนวทางในการตัดสินใจที่เป็นประโยชน์กับน้องๆหรือผู้ฟังว่าการที่เราจะดำเนินการทำอะไรสักอย่างนึงเนี่ยมีหลักการแล้วก็แนวคิดยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆต้องฝากถ้าถ้าถามในตัวผมเนี่ยผมก็จะบอกว่าด้วยความที่เราก็เจออุปสรรคมาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ผมกับเพื่อนกับหุ้นส่วนก็จะแชร์กันกับทีมงานเสมอว่าเอ้ยเรามองย้อนกลับไปแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเออเราโชคดีที่อ่ ปีแรกที่เราปลูกผักเราเจอโรงเรือนพัง
ค่ะ
เพราะว่าพายุ
อือฮึ
ปีที่สองเราเจอน้ำท่วม
ค่ะ
แต่ว่าถ้าตอนนั้นเราหยุดอ่ะ มันก็ไม่มีเราตอนนี้นะครับ
ค่ะ
คืออยากจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้ความมานะอดทน
อือฮึ
มุ่งมั่นแล้วก็
ค่ะ
อ่า จริงใจต่ออุดมการณ์ของตัวเองนะครับ
อืม ชัดเจนมากตรงนี้จริงใจต่ออุดมการณ์ของตัวเอง ถ้าเกิดเจออุปสรรคแล้ว ล้มแล้วไม่รีบลุก แล้วก็ไม่รีบก้าวข้ามอุปสรรคปัญหานั้น เราก็จะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้เนาะ
ใช่ครับ
เอาละค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ไม่น่าจะพลาดรายการดีๆนะคะ เพราะว่าไหนๆเจ้าของกิจการมานั่งตรงนี้แล้วนะคะ เราอยากให้น้องอู๋ เอ่อ ฝากร้านค้า ฝากโอกระจูว่ามีกี่สาขาแล้วเชิญชวนท่านผู้ฟังของเราไป เอ่อ รักสุขภาพกันที่ร้าน รวมถึงอาจจะมีแคมเปญดีๆนะคะ ทิ้งท้ายขอเชิญน้องอู๋ค่ะ มอบเวลานี้ค่ะ
ครับ ก็ตอนนี้นะครับ โอกาจูก็มีที่เชียงใหม่สองสาขานะครับ แล้วก็ที่กรุงเทพเนี่ยสิบสาขา
ค่ะ
สาขาที่เรากำลังจะเปิดวันที่ ยี่สิบหก นี้อยู่ที่ อ่า ซีคอนศรีนครินทร์นะครับเปิดวันที่
ค่ะ
ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้ก็มีเยอะแยะมากมายเลยครับ อย่างที่พวกเราทราบว่าตอนนี้เป็นช่วง อ่า สถานการณ์โควิดนะครับ เราก็จะมีโปรโมชั่นทั้งทาง ไลน์ แอดโอกาจูนะครับ สามารถแอดไปได้ แล้วก็จะมี โปรโมชั่นต่างๆมากมาย แล้วก็ใครที่เป็น member เนี่ยครับ ช่วงนี้เราจะมี souvenir ที่เป็น อ่า เป็นแมส เป็นร่ม เป็นกระเป๋าผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ออกแบบโดยดีไซเนอร์ชื่อดังอะนะครับเราไปร่วมมือกันแล้วก็ออกแบบมาเป็น
อืม ค่ะ
เราตั้งใจทำมาเป็น อ่า souvenir ครบรอบ แปด ปีโอกาจู วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาที่ผ่านมา แต่ว่าเนื่องจากติดสถานการณ์โควิด เราก็เลยขยับไปเป็น
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ครับ
ค่ะ
ก็ติดตามได้ครับ
ค่ะ โอเค ก็สำหรับทางรายการก็ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองเหมือนกับปีที่แปดเลยเป็น Infinity นะคะเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป
ครับ
แล้วก็นี่เป็นแบบอย่างของรูปแบบการคิดดีๆของเยาวชนรุ่นใหม่ที่ได้รับการสร้างแล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับรุ่นน้องต่อไปนะคะ ก็สำหรับเรื่องราวดีๆในวันนี้เราก็ขอพักไว้เท่านี้ก่อน พบกับพวกเราในพอดแคสต์คิดดีที่ดาราในพอดแคสต์ อี พี หน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ